แอนว่านึ่งอะไรคะนึ่งอะไรคะดูค่ะว่านึ่งอะไร ดูค่ะว่านึ่งอะไรนึ่งใบเตยหรือว่านึ่งฟักทอง ความคิดของแม่บุญนะอยากได้กลิ่นฟักทองกลิ่นใบเตยว่ามันจะมีกลิ่นใบเตยไหมเดี๋ยวคอยดูนะคะ สุกแล้วจะมีกลิ่นใบเตยไหม เพราะว่าใส่ใบเตยทั้งในที่ก้นหม้อ ก้นหวด บนหวดโปะ ปกคลุมด้วยใบเตยเดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีกลิ่นใบเตยไหม สุกแล้วค่ะแม่บุญโรยเกลือกับน้ำตาลลงไปเลยค่ะ เนี่ยโรยเกลือกับน้ำตาลไปแล้วก็ แบบ ทิกทิกไหม <laughs> ทิกหวดให้มันขึ้นไหมทิกหวด โรยข้างบนแล้วก็โรยข้างล่างทิกหวดให้มันขึ้นเดี๋ยวดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่สะบัดไปสะบัดมาก็เลนอ้าวข้าวมีข้าวติด สะบัด แบบทิก ข้างล่างขึ้นข้างบนน่ะนะมันเละๆเอ้ยยาแต่อร่อยนะ โรยน้ำตาลกับเกลือลงไปเลยอ่ะ อร่อยมากนึ่งฟักทองค่ะอร่อยอร่อยจริงๆ อยากให้มันหอมใบเตยใส่ใบเตยทั้งในหม้อนึ่ง ทั้งก้นหวดทั้งหลังหวดโอ้ยอยากให้มันหอมใบ อร่อยเลยอะแต่มันเละไปหน่อย <laughs> รสชาติแบบเค็มหวานเพราะว่า แม่บุญโรยเกลือกับน้ำตาลลงไปนึ่งด้วยไงแบบ โรยแล้วก็อันทิกหวดขึ้นมาแล้วก็โห้ยอีกมันเละๆนี่ เอาหวดหนึ่งเข่าหนึ่งไหมเดี๋ยวจะแบ่งไปให้ป้าน่ะ มันอยู่นะมันฟักทองมันอยู่นี่ อร่อยนี่ที่มันเละๆนี่ โอ้ยหอมใบเตยอยู่เด้หอมหอมใบเตย อร่อยหอมใบเตย รสชาติ ไม่ต้องจิ้มน้ำตาลเลยจ้ะ มัน เค็มๆมันๆอร่อย โห้ยแล้วจ้ะโห้ยแล้วก็มันกำลังหัวตะขึ้นแล้วก็โห้ยน้ำตาลโห้ยเกลือแล้วก็ทิกหวดขึ้นมาแล้วก็โห้ยอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็มาชิมแล้วก็ไม่ชิมก็ ไม่พอดีก็โรยเข้าไปอีกเราไม่ต้องมาจิ้มน้ำตาลอีกทีหลัง โรยเสร็จเรียบร้อยเลย อร่อย นึ่งแล้วโรยน้ำตาลใส่ใน หวดเลย อร่อยอ่ะนึ่งฟักทองค่ะ เละไปหน่อยนะแต่ว่าอร่อยรสชาตินี่แบบว่า ไม่ต้องจิ้มน้ำตาลอีกเลยเพราะว่าโรยน้ำตาลลงไปแล้วโรยเกลือลงไปแล้วโรยเกลือลงไปในตอนนึ่งเลย ฟักทองก็มัน แต่ว่ามันเละแค่นี้เอง <laughs> เพราะว่าทิกเนาะทิกหวด ภาษาไทยเอ่นว่าไงเนาะพริกพริกพริก ว่ามันพริกเผ็ดเด้ พริกหวดพริกหวด อร่อย เค็มเค็มหวานหวานรสชาติอย่างนี้เลยอ่ะ มัน สามรสเลย ครั้งแรกเหมือนกันที่ทำแบบนี้แล้วก็ได้กลิ่นใบเตย เพราะว่าแม่บุญเอาใบเตยใส่ทั้งก้นหม้อนึ่งใช่ไหมก้นหวด แล้วก็เอาโปะ ฟักทองด้วย เอาโปะฟักทองด้วยอุ้ยขอบคุณนะคะ3 นาทีกว่าแล้วขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ